พุทธาภิเษกพิธีจบครบ3 วาระ 3พระพุทธรูปมหามงคล พระพุทธโสธร พระนาคปรก หลวงปู่ทวด เจ้าคุณธงชัยเมตตาพิธีสมโภช ประดิษฐานณสำนักข่าวกล้าลุย ตั้งแต่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าสักการะขอพร โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
เอายืนอยู่นั่นนะพี่นะ มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเดนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเน
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมัง
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยาตทานา สีเลนะนิพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโส ธะเย
อายะปะโรตันตุภามังคลัง วิชาติสุภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพะโรควินาศายะปะ มังคลัง
ปริตานุภาโวภะคะวะโต ปริตวานเมตังสเมตาปะทัน ตาน อากิกิตติตาปริตังปนัน ตุ ตะเกกาเมจารูเปคิริสหันทปนา ติตันตาสันติเก ยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนัน อาวนากาโลอายังคตัน ตาน ธรรมสาวนากา โล อายังค
สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสั ตังสรณังคัจฉา มิ พระพุทธเตนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหัตวาสัพเพอุปัทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัพ สัพพภาเวนะวิภาเวนะสุวัติโหตุวิเทมิโหมิเตชะวา ปานิตานันจะเสวนาคลมุตตมังปฏิโรปเทส มังคลานินาราคิเรนะจวรังอธิมาตโพตังดารุณันตังเปโหเกตถาธรรมติหัตถสุทารุณันตังทาวันติโยชนะปะทังกุริมาลวันตังเอเตปิสมังคลานิกตวานกาตมุตลังอิวะคาปิเนยาจินใจกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจวาทเกตันโตเยตัวปเทสวิธินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกาหเตติปุจเกนะสุทาทหาทังพระมังวิสุทธิจุติเมติภกาทิทานังญาณาทเทนะวิธินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาภิพุทธชยมังคลาหัตถคาทายโยวาจโนวิเสเกสัพพพุทธานังอาสุโหโตจะสุเยทังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมัง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุชยมังคะเล
เก็บศอกหน่อยเก็บศอกหน่อย เก็บศอก เก็บศอกลงหน่อย
อปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตปิเตปทากินาปทากินานิกตวานลปันตาเทปทากิเน สัพเพพุทธาปราปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเทนะรักขังปันตามิสาวันโสสัพเพพุทธาปราปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเทนะรักขังปันตามิสาวันโสสัพเพพุทธาปราปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเทนะรักโส
ขอทำงานหน่อยนะครับขอทำงานหน่อยนะครับ โทษนะครับ
เอามาถวายกันแล้ว เฮียเฮียเฮียกวาง มาถวาย เฮียเอาไม่เป็นไรใครก็ได้มา มา เชิญเชิญเชิญเดี๋ยวช่วงเฮีย
ได้ช็อตนี้ได้ด้วยเต็มๆเลยครับ
นี่ยังไม่ได้เจิมยังไม่ได้อะไรใช่ไหมเนี่ย ยังไม่ได้เบิกเนตรเหรอยัง
ขวดน้ำเนี่ยขวดน้ำ ปาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง น้ำมีแล้วน้ำมีแล้ว เมวะอิโตทินังเต วิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวสัพพิติโยวิวัตวันตรายโยสุขีติกายุปจายโนจัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง อารังธรรมังคดังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
เอาไปเจ้าหน้าที่ ประธานจุดไฟ จุดหรือยังเอาดี
ก๋วยเตี๋ยวพอก๋วยเตี๋ยว ทำไมวางของ
ไม่เอาพอเกะกะ ไหลไปนี่ดูกูนี่ สวัสดีพ่อเอาส่ง
ไม่เป็นไปตามที่วางแผนแล้ว
ครับต้องไปทางนู้น
เห็นแต่ตูดครับ
ส่ง เอา
จริงๆแล้วเข้าทางนี้ทางนี้เข้าทางนี้
เอาใหญ่สวย
เข้าทางนี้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 จะได้รูปถ่ายรูป เข้าทางนี้
เอาช่วยจัดจราจรหน่อยแล้ว ไปเยี่ยม ฝาก ฝาก รับเลยไม่ต้องรีบไม่ต้องช้า รับเลยไม่ดีไม่ดี ปลอมจะแตะไม่ได้ อย่างนี้ถ้าแตะไม่ได้ถูกไม่ได้ตัวปลอม เอาหนูเข้ามาเอ็นเคมาเลยจ้าไม่ต้องรอจ้า อยากได้แบบใหม่
เฮวี่รับเฮวี่ไม่ต้องออกเลยอย่างนี้นั่งต่อเลย
จากสมเด็จแน่นอนครับ
เดี๋ยว
พูดแล้วไม่ฟังไม่ได้อย่าดื้อ
มีไม่
มา
อ๋อเกิดพฤหัสโอ้โห เอาไป
ไม่เซ็นให้หมดเดี๋ยวกูกลับแล้วมึงจะได้แจกคนข้างหลัง ก็มารับอีกดิ วันนี้สี่ยังใจดี เซ็นมา หยิบให้โยม
มีนายกเหรอจ๊ะ
หลวงปู่แสงให้บวชไม่ให้สึก
มาเลย ถวายเลยนะ
ก็ให้เอี่ยมนะฮะหลวงพ่อถวาย
แล้ว มาเอา ของกัน
ผมให้
เอาใจท่านส่งให้
ครับ
เราจะถ่ายรูปท่านมอบให้
บัตรถ่ายรูปติด เดี๋ยวส่งให้พี่ยุทธด้วย
รู้สึกภูมิใจในความสำเร็จครั้งนี้ คือ ผมก็เป็นการเฉพาะงานนี้นะโดยบอกเฉพาะคนที่รู้จักกันเป็นการภายในไม่เป็นไร เพราะว่าต้องการแบบว่าให้สบายแบบสบายสบายเพราะเป็นวาระคืองานเนี่ยการหล่อพระเป็น3 วาระ หนึ่งเขาเรียกหนึ่งงานแต่3 วาระวาระที่1คือ หล่อเททองหล่อวาระที่2คือพุทธาภิเษกวาระที่3คือวันนี้ จะลองลงโทษและเบิกเนตรโดยสมเด็จธงชัย วัดไตรมิตรเป็นผู้ มาทำพิธีให้ แล้วก็ทีนี้ก็มีอย่างครบอย่างเงี้ยพลตำรวจโทเจษฎาพรศรีพัฒน์อดีตผู้บัญชาการภาค2ก็ท่านก็มาเป็นเกียรติในงานและอย่างทนายอ้วนเนี่ยที่ร่วมกันทำสร้างขึ้นมาพร้อมกับจ่ามีเรื่องแต่ประเด็นจ่ามีติดธุระจากวัดมาไม่ทัน ก็เลย ก็เหมือนกับพี่พกก็มาแทนนะพี่พกเหมือนเป็นพวกพี่ๆผมอ่ะ
เกือบจะอะไร